เอาวันไหนดี รีวิวตัวไหนดีอ่ะ สองตัวนี้แล้วกัน ไปสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสงนัตตี้นะครับผมแน่นอนครับว่า ผมมารีวิวต่อที่ Dragon Ball Matchmaker นะครับบอกเลยว่า Matchmaker ผม จะทำหลังจากนี้คืออีกเพียบคือ Matchmaker ล้วนๆนะครับผมกะจะเก็บให้ครบเลย ตั้งแต่อดีตยันถึงปัจจุบันนะครับแล้วปัจจุบัน พอครบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมถ่ายคลิปรีวิวรวมให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเก็บหลังจากนี้ไปอีกแล้วก็จะทำตู้เฉพาะ Matchmaker อย่างเดียวด้วย <laughs> โปรเจกต์อันยิ่งใหญ่นี้ รอ กันยาวๆนะครับโอเคมาวันนี้ครับ เป็น Dragon Ball GT กันบ้างครับโอ้โห Matchmaker ทำ Dragon Ball GT รู้สึกจะเป็นคู่เดียวมั้งสำหรับ Dragon Ball GT เลยนะครับผมเป็น Super 17 ครับโอ้โหหมายเลข17แบบ Super ผมยาวนะครับผมกับ โงกุนหรือโกคูนั่นเองนะครับซุปเปอร์ไซย่ามีหางด้วยนะครับผมมาเริ่มจากไหนก่อนดี ผมอยากดูนี่ก่อน ซุปเปอร์หมายเลข17นะครับไป unbox กัน ไปดูกล่องก่อน มาครับซุปเปอร์17หรือซุปเปอร์หมายเลข17นะครับ Matchmaker นะครับโอ้โหนี่คือหน้ากล่องเลยนะระบุไว้เป็น Dragon Ball GT นะครับงาน BanPresto เหมือนเดิมนะครับผม Matchmaker นะครับ นะเป็นท่าแบบอ้าปากแล้วต่อย ง้างต่อยนะ bandai นะครับ Made in China นะ ด้านบนนะครับเป็นแมวทองนะครับอันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะครับผมมือหนึ่งแน่นอนไม่มีการแกะมาก่อนแล้วก็ด้านข้างครับ เป็นขาวดำนะครับผม and Super Android 17Super Android 17นะครับผมตรงนี้ ด้านข้างมีภาษาอังกฤษบอกนี่หว่า <laughs> ด้านหลังก็มีนะครับ Super Android 17นะครับผม Matchmaker ด้านหลังทำภาพสวยมากเลยนะ แล้วก็มาด้านข้างครับ ด้านข้างอันนี้จะเป็นแบบเก่าอยู่พิมพ์เก่านะครับพิมพ์เก่ามาก็จะเป็นการปะทะกันคือพิมพ์ใหม่อ่ะพิมพ์ใหม่มันจะไปปะทะกันข้างหลังแล้วส่วนไอเนี้ยจะไปอยู่ตรงด้านข้างนี้แทนแล้วก็เป็นฉากหลังสีขาวถ้าเป็นพิมพ์ใหม่นะ ผมก็เลยต้องเก็บกล่องแบบมีขาวดำเท่านั้นมันจะได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมา unbox กันนะครับด้านล่างก็เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ มาครับแกะออกมาแล้วก็จะอยู่ในซองมี1 2 3 4 5 ชิ้นเนาะอันนี้น่าจะเป็นที่ค้ำเข่านะครับผมว่าตัวค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับมาเดี๋ยวแกะออกจากซีลแล้วก็มาดู detail กันนะครับฐานค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวเชียว ไป มาครับแกะเป็นที่เรียบร้อยนะครับฐานค่อนข้างใหญ่เลยนะดูดิใหญ่กว่าขาทั้งขาอีกนะครับผม <laughs> ใหญ่มากแล้วก็ตรงนี้ก็จะออกแนวสั้นหน่อยนะครับผมเพราะว่า โกคูมันเตี้ยเนาะเกี่ยวว่ามันไม่รู้ <laughs> แต่เตี้ยๆก็ดีแล้วนะครับผมมันจะได้เป็น ไม่สูงมากไม่สูงมากดีแล้วตรงนี้นะครับแล้วก็นี่ที่ค้ำเข่าน่าจะเป็นที่ค้ำเข่านะเดี๋ยวลองไปประกอบดูกันอ่ะมาดู detail กันก่อนเริ่มจากขาก่อนละกันนะครับผมโอ้โหดู เล็บริบบอนแบบตัว X สีทองอลามนะครับผมโอ้สวยสวยมากเลย สวยมากเลยมีรอยขาดของกางเกงด้วยนะ รอยตะเข็บอะไรเฮ้ยใช้ได้นะครับ งานก็มีน้ำหนักโอเคเลยนะน้ำหนักผมว่าโอเคไม่เบาเกินไปไม่หนักเกินไปนะครับผม กระโปรงกระเป๋าลายเนี่ย ผมชอบ Banpresto ที่เป็น Matchmaker มากๆเพราะว่า มันทำออกมาได้ดีจริงๆนี่และแมวทองเอาอีกแล้ว อันนี้คือตำหนิแน่นอน <laughs> ไม่ใช่รอยจากการต่อสู้แน่นอน ถ้าทุกคนดูมาตลอดนะครับแมวทองผมมีตำหนิตลอดนะครับคือไม่รู้เหมือนกันเขาบอกแมวทองดีแต่ผมมีตำหนิตลอดทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ยังซื้อแมวทองมาอยู่นะครับผม <laughs> อ่ะรอยประกบอะไรก็ยังเนียนอยู่นะก็สมราคานะครับผมก็ ถือว่าไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดถ้ามองยังไงก็มองมุมที่แบบยังไงก็ไม่เห็นอยู่แล้วเนาะ แล้วก็รองเท้าก็สีทองเหมือนกันสีทองเหมือนเข็มขัดเลยนะครับผม โอ้แล้วมีส้นด้วยนะครับก็ค่อนข้างดีนะผมบอกเลยว่า งานค่อนข้างโอเคนะครับผม เนี่ยดูตรงรองเท้าบูทรอยยับดิเฮ้ยสวยอยู่นะสวยมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวกันผมเซอร์ไพรส์กับตัวมากนะครับเซอร์ไพรส์กับผมก่อนเลยนะครับผมจะงอยเนี่ยสามารถดัดได้นะ นี่นะเห็นไหม มันปรับได้นะมันดัดได้นะครับ แล้วก็มีต่างหูสีทองด้วยนะตะเข็บสีทองตรงนี้อ่ะอย่าให้ดูหน้าชัดๆก่อน อ้าปากนะครับปากมันลึกเข้าไปข้างในนะ เห็นลิ้นเลยนะ เห็นเหงือกข้างในนะเห็นฟันนะครับ ไม่ธรรมดานะครับแต่ผมเนี่ยน่าจะต้องไปดัดหน่อยตาคมกริบนะครับ ตาคมกริบเลย นะครับผมก็โอเคต่อให้เป็นผมยาวก็ตามนะครับแต่ว่ามันรวบตึงไงรวบตึง นะครับผมขยับได้หมดเลยนะ มันเป็นพลาสติกอ่อนนะครับ PVC อ่อนตรงนี้นะครับ ก็ทำมาได้ดีนะครับผมก็ดีแล้วล่ะที่ผมมันไม่แข็งนะครับผม จะได้ดัดได้นะครับแต่ผมว่ามันก็โอ้โหมันไปทางไหนก็เท่อะ เฮ้ยมันเท่มากเลยนะดูผ้า เนี่ยผ้าคลุมคอเนี่ย ผ้าโพกหัวมันเนี่ย อะไรวะผ้าพันคอ <laughs> นึกชื่อตั้งนานผ้าพันคอก็เท่นะแล้วเป็นท่า ultraman แปลงร่างเฮนชิน ไอ้เคเอาเรื่อง ถุงมือโอเคนะ ตัวปกติส่วนใหญ่ Dragonball จะไม่ค่อยมีถุงมือนะครับนอกจาก ตัววายร้ายเนาะ นี่เลยมีถุงมือนะครับผม ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียว ดูดิดูสีทองดิเฮ้ยสะท้อนแสงอยู่นะตรงข้อแขนนะครับเนี่ย ลงสีอะไรโอเคนะ เนี่ยผมชอบงาน Matchmaker เพราะอย่างเงี้ยแหละมันต้องซื้อเป็นคู่ นะครับผม แล้วก็เป็นการปะทะกันซึ่งเป็นท่าโพสที่แบบ ราคาย่อมเยาแล้วก็ โชว์มาได้ดีมีประสิทธิภาพนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวไปประกอบกันแล้วก็มาดูโดยรวมกันนะครับผม บอกเลยว่าเท่จัดนะครับ Super Android 17 นะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องมีที่ค้ำอันนี้ก็ได้นะ ก็ยืนได้ไอ้ก็บินได้ <laughs> ก็บินได้ด้วยแค่ฐานข้างหลังนะครับผม แต่ว่า ผมเข้าใจแหละว่าที่ให้ที่ค้ำมาเพราะว่าจะได้แบบ safe นะครับ เผื่อมันหนักมากๆ แล้วมันรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ ดูโดยรวมนะครับ ตรงนี้เห็นปะมันเสียบแค่ที่ตูดตรงนี้นะ เสียบแค่ที่ตูดตรงนี้นะ แล้วก็รับน้ำหนักทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็ safe ด้วยแหละ ถ้าเกิดไม่ safe ผมว่าก็ยืนได้อยู่ดีนะ ก็บินได้อยู่ดี แล้วก็เอาพวกตัวเล็กมาวางตรงนี้เนาะ แต่จริงๆผมเล็งๆฐานไว้แล้วล่ะว่าจะซื้อฐานเล็กๆมาใส่ให้มันนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องฐานใหญ่ขนาดนี้นะ จริงๆฐานเล็กก็ยืนไหวนะ เพราะว่ามันตัวน้ำหนักมันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ เนี่ยโอ้ยสวยมาก ดูดิ โอ้ยคือแบบยืดสุดตัว ยืดสุดตัว ถ้าต่อยด้านหลังยังเท่อะเนี่ย ไปชนหมัดกับโกคูฝั่งนี้ยังเท่อะเป็นไง เฮ้ย ท่าโอเคมากๆเลยนะครับ แต่น่าจะกินพื้นที่ แต่ไม่เป็นไรมันกินด้านบนไง แต่ด้านล่างก็กินนะ ฐานมันใหญ่นะครับผม โอเค นี่แหละ นี่คือ Super Android 17 หรือหมายเลข 17 ของเรานะครับ ภาค GT เนาะ บอกเลยว่าเท่มากๆนะครับผม โอเค ต่อไปไปดูโกคูข้างหลังกันบ้าง โกคูร่างเด็กซุปเปอร์ไซย่า ไป มาครับ ต่อมาครับโกคูครับ ซุปเปอร์ไซย่านะครับ ซุปเปอร์ไซย่าธรรมดานะ ไม่ใช่ซุปเปอร์ไซย่า2ด้วย <laughs> นะครับผม Dragon Ball GT Banpresto เหมือนเดิมนะครับผม Matchmaker Bandai Made in China นะครับผมก็ทาเฟี้ยวๆกันไปเลย นะครับ แมวทองนะครับ ด้านบน Matchmaker Dragon Ball GT ด้านข้างครับ ขาวดำนะครับผมซุปเปอร์ไซย่าซุนโกคูนะครับผมตรงนี้น่าจริงจังนะ ผมชอบมากเลยน่าจริงจัง นะครับผมตรงนี้ซุปเปอร์ไซย่าซุนโกคูด้านหลังนะ Bandai Spirit นะครับผมลายค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ ต้องซื้อคู่เท่านั้น <laughs> ต่อยกับ Android 17 Super Android 17 เนาะอ่ะแมวทองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้างล่างก็เป็นภาษาญี่ปุ่น unbox กันครับผม โอเคครับ ไม่มีอะไรมากเลย 1 2 3 เท่านั้นนะครับผมตัวได้มาเป็นตัวเลย แล้วก็บอกว่าน้ำหนักน่าจะเบาที่สุดตั้งแต่ที่เคยรีวิวมาทั้งหมดเลยนะ น้ำหนักเบามากนะครับผม เอ้ยแต่อูบุอาจจะเบากว่า <laughs> แต่อูบุยังไม่ได้ซื้อมา เดี๋ยวมีแน่นะครับผม แต่เนี่ยมาเดี๋ยวมาแกะห่อกันแล้วก็มาดู detail นะครับผม อันนี้ตัวนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ มาครับ แกะจากห่อเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าฐานเนี่ย ใหญ่เท่า Super Android 17 และเห็นรอยน้ำนี่ไหม เนี่ยแหละครับ แมวทองครับ <laughs> แมวทองของทุกคนเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไรนะครับ อันนี้มือหนึ่งนะ บอกเลยอยู่ในซีลอย่างดีนะครับ แต่รอยน้ำอะไรไม่รู้ แต่ผมคิดว่าน่าจะต้องซื้อฐานแยกแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าฐานมันใหญ่เกินไปอะใหญ่เท่า Android Super หมายเลข17เลยอะ ใหญ่เกินไปไหมอะใหญ่จัดนะครับผม แล้วก็นี่น่าจะออกแบบมาเหมือนกันนะครับผม แค่ไม่มีรูยึด ที่ค้ำเข่าเพราะว่าตัวมันเล็กนั่นเองอ่ะมาดู detail กันนะครับ หน้าจริงจังแบบหันนี่ตามองอย่างนี้เลย กัดฟันนะครับ สู้กับนี่ โอ้โห ตาไม่เท่ากันด้วยนะ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะเอาจริงนะจังหวะนี้ต้องเอาจริงหน่อยแหละเพราะว่าร่างเหลือแค่นี้นะครับผมตัวเด็กตัวเบามากเลยนะ ตัวเบาเท่าขา Super Android 17อ่ะ ตัวเบาเท่ากันเลย ตัวเบาแค่ส่วนขา ที่พาดเอวก็ขยับได้นะครับขยับได้นะครับแต่ผมก็แข็งตามสไตล์ซูเปอร์ไซย่าเนาะ มีหางนะครับหางแข็งนะครับผมหางขยับไม่ได้นะ หางขยับไม่ได้แล้วก็นี่ที่เสียบฐานนะแต่ detail โดยรวมก็โอเคนะครับโอเคนะครับแต่ตัวเล็กอะตัวเล็กก็ประมาณนี้แหละนะครับผม หน้าคมก็โอเคละผมแบบให้รู้ว่าเป็นซูเปอร์ไซย่าหน้าตรงบีฟก็โอเคละสำหรับผมนะครับผมตัวมันไม่มีอะไรมากหรอกมีแค่นี้นะครับผม รอยทรงรอยเท้าเท้านี่ก็ให้มาแบบเรียบๆเลยนะครับ นี่แต่มันพระเอกอ่ะมันเป็นพระเอกอ่ะก็เอาหน่อยดิ มาเดี๋ยวไปประกอบกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปปะทะกับ Super Android 17 ไป ประกอบมาเรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรมากครับตัวมันบินได้ ปกติเลยนะ ตรงนี้นะครับผมนี่ ก็โอเคนะท่าทางแบบ ยืดตรง เหมือน Super Android 17 นั่นแหละนะครับผมแต่ผมว่าภาพ ไอ้เสื้อตรงนี้มันพลิ้วดีนะดูแบบกำลังไล่ กำลังเขาเรียกว่าอะไรกำลังบินอยู่จริงๆกำลังบินอยู่จริงๆแล้วก็ปะทะ มาชนกันเลยดีกว่า ชนกันเลยดีกว่าปึ๊ชเป็นไง ชนกันพอดีนะครับผม ความสูงเนี่ยคือพอดีกันเป๊ะเลย นะครับ หมัดต่อหมัดนะครับผมตรงนี้ ก็ถือว่าพื้นที่เก็บเนี่ยจากตรงนี้ไปตรงนี้ก็ยาวพอสมควรนะแล้วก็ฐานด้วยนะครับถ้าฐานมันเล็กเนี่ยมันยังเก็บพวกตัวเล็กๆไว้ข้างล่างได้ นึกออกปะแบบมีแบบพวกที่มันยืนอ่ะ พวกที่มันยืน ผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับผมตรงนี้อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปรวมกันนะครับผมว่า แหมมันจะเท่ขนาดไหนนะครับโอ้โหปะทะกันหมัดชนหมัดพอดีเลยอะ แล้วถ้าเกิดเราเก็บอย่างนี้ล่ะ เฮ้ยก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ แต่ว่าอันนี้มันต่อยมือขวาใช่ไหมมันต้องเป็นแบบประมาณนี้ หรือไม่ก็อย่างนี้ ให้มันแบบไอ้นี่หน่อย ให้มันแบบมีพื้นที่เก็บเพิ่มหน่อยเนี่ยพอฐานมันเป็นอย่างเงี้ยพอฐานมันชนกันแล้วใช่ไหมมันเข้าไปใกล้กันมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอาจจะต้องซื้อฐานแยกจริงๆแล้วล่ะ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปเยอะๆกันเราไป ชมกันยาวๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆด้วยเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหมเวลาเอาเข้าตู้อะ ตรงฐานมันอะ มันใหญ่จนไปชนด้านข้างทำให้โกคูอะแทนที่มันจะขยับเข้าไปได้ชิดมากกว่านี้มันทำให้ใส่ได้แค่เนี้ยเพราะว่าขานี่มันก็ยาว <laughs> มาติดฝั่งนี้แล้วนะครับผมคือถ้าเกิดเปลี่ยนฐานอะมันจะยืนได้เลยข้างในอะแน่นอนยืนได้แน่นอนเพราะว่า ตรงเนี้ยก็ชิดกันคือฐานมันใหญ่เกินอะทุกคน และนี่คือภาพรวมทั้งหมดเนาะเดี๋ยวรอ Matchmaker อีกตัวอื่นๆก็จะมาวางตรงนี้แหละนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะจัดตู้ใหม่แล้วก็เดี๋ยวมาสอนวิธีการเรียงตู้ ยังไงให้มันสวยๆเนาะ <laughs> แล้วก็เอากล่องมาวางเนี่ยแหละนะครับผมอาจจะต้องไปเปลี่ยนฐานเดี๋ยวรอคลิปหน้าๆนะครับสำหรับวันนี้ก็นี่แหละครับผมไปยืนตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวตัวต่อไปตัวต่อไปตัวต่อไป ก็มาเรื่อยๆเอง โอ้โห โคตรเฟี้ยวตอนนี้